สีน้ำสะอาดสะอาดอันนี้คือคลองแสนแสบอยู่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อนี้สิบห้ามาเป็นคนกรุงเทพ มหาเลาะ เขาบอกว่าที่ประตูน้ำเนี่ยเสือผ้าถือถือ สามตัวลอยมีปะมีมีงบร้อยหนึ่ง จะซื้ออะไรได้บ้าง มากับน้องเบนซ์สุดหล่อนะครับ ทีมงานไอทีพี่ฝ้าย ดาราท่านหนึ่ง
ป้ายทิ้ง
วันนี้เราโดนพี่ป้ายทิ้ง ทิ้งกังหาก็ไม่รับเสน่ห์ของกรุงเทพก็คืออะไรรู้ไหมรถติด <laughs> เข้าอยู่ใส่นี่ เดอะ แพลทินัม แฟชั่น มอลล์ นี่เราอยู่ เดอะ แพลทินัม แฟชั่น มอลล์ ตาร์ท มองนี่มอลบองเขาซื้อเสื้อผ้ากัน หรือตรงไหน ผู้ใดคือให้คนอุบลมาเลาะกรุงเทพอะ คือตอนนี้คือแบบว่า มีกันอยู่สองคนแหละกันโมโหโมโหจากคนก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าราคาส่ง เราตามหาเสื้อผ้าสามตัวลอยอยู่ตอนนี้ วันนี้ ผมนะครับ หาสามตัวลอย แต่ว่าน้องเบนหากี่ตัวลอยนะ
ห้าตัวร้อยพี่
น่าจะเป็นกางเกงในแล้วล่ะ
น่าจะหมด
วันนี้เรามีงบคนร้อยน่าจะได้อะไรได้บ้าง
อ่าพี่มาพี่กับผมร้อยหนึ่งใครจะได้ของคุ้มกว่ากัน
อืม เออ นี่คือเขาถามว่าเขาลองได้ไหม คือเราแบบลองโดยไม่ได้ถาม ใช่ แต่กล้อง Okay.
เสียอยู่
ง่ายนะ นี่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  น้องเบนแบบว่าเสื้อไม่จำเป็นสำหรับผมครับ ขอแค่มีกางเกง
ใช่พี่
<laughs>
ไม่ใช่กางเกงก็ไม่จำเป็นอันนี้จำเป็นพี่
คือน้องเบนจะใส่กางเกงแต่ว่าถอดเสื้อเนาะอะไร
ใช่
สลับกันผมจะใส่เสื้อแต่ว่าถอดกางเกงเออ <laughs> ใช้โชว์กล้ามแต่ว่าของเราน่าจะไว้โชว์พุงไว้ไปใส่ขายหมูยอ สวัสดีครับหมูยออุบล Apalagi โอ้ตัวนี้ที่ป่ะ ตัวละสองร้อยสามตัวห้าร้อยบาท ได้ครึ่งตัวเพราะว่ามีอยู่ร้อยเดียว ที่ป่ะ เป็นเสื้อหนังหนาๆนะครับผมเหมาะกับประเทศอุบลเหมาะกับจังหวัดอุบลแฮง รู้ว่าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท งบร้อยหนึ่ง งบร้อยหนึ่งหรือว่าร้อยร้อยชิ้นนะเวน
อ่า <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้วพี่
เริ่มไม่เน็ต เออนี่เบนนี่เออว่ะ
อ่า
เอ้ แต่ว่าแต่แล้วเราจะมองหาสีดำก่อน
เท่อยู่นะ
แพ็กแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า
ซิกแพค coming soon
เออ อีกไม่นาน นี่ have one pack แล้ว เล็กน้อยกับจะมี six pack อันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับผมแต่ว่ากดใส่ในตะกร้า TikTok เดี๋ยวเราว่าเกงมันบางอย่างคนเห็นเกงใน